สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผม Poom Jai อีกแล้วครับวันนี้อยู่ในเกม Supermarket Together อีกแล้วครับ ถึงผมจะอยู่คนเดียวแต่ผมมีบอทก็คือน้องน้ำนั่นเอง น้องน้ำก็จะเป็นคนคิดตังค์ให้ผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวันที่เท่าไหร่นะ วันที่สี่กันเลย ไปกันเลยครับผม อ่า เฮ้ยลืมอัปเกรด อ๋อไม่เราอัปเกรดไปเมื่อวานแล้วครับ เมื่อเราอัพเมื่อวานเวลห้าเราอัปเกรด น้องน้ำจ๋าพี่ไม่มีตังค์จ้างน้องน้ำแล้ว เพราะว่าผมต้องวางแผน ผมต้อง ผมแบบกดของไว้รอเลยไหม แต่ยังไม่ซื้อ ใช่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  อ่า อันนี้จะหมด อ่า กดไว้ก่อน กดไว้ก่อน อ่า พวกนี้กดไว้ กดไว้ ตู้แช่ต้องมาแล้วล่ะ ตู้แช่อีกอันนึงต้องมาแล้วล่ะฮะ อันนี้กดไว้ กดไว้ กดไว้ มีตังค์ปุ๊บ ซื้อปั๊บ เดี๋ยวนะ พุทโยเกิร์ตเราไปยัง อุ้ย น้องเราคิดตังค์แล้ว ได้เสียงไหมฮะ โอ้คิดตังค์ ตู้แช่ชั้นวางอันใหม่ ตู้ เดี๋ยวนะ ชั้นวาง ชั้นวางพอดีอยู่ชั้นวางพอดีอยู่ แบบว่าชิ้น ของละ ของละชิ้น แต่แบบว่าตู้แช่มันต้องซื้อเพิ่ม มันจะไม่พอครับผม มาแล้วน้องน้ำ โอ้น้องน้ำคิดมามาก เรียบร้อย ของใส่ ก็คือช้านี่คือหยิบของให้ลูกค้านะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราช่วยน้องน้ำล่ะ หรือว่านี่จะเป็นเทคนิคลับในการคิดตังค์ด้วยความเร็วสูง แต่ก็ช้าตรงที่ลูกค้ากว่าลูกค้าจะวางทีละชิ้นอยู่ดีอะ เดี๋ยวพี่คิด เดี๋ยวพี่ช่วย ช่วยยกนะน้องน้ำ นี่ไง อุ้ยเร็วมาก นี่น้องน้ำเขาก็ เอออาจจะช้านิดนึง เพราะผมช่วยกดเท่านั้นแหละ นี่ผมหยิบให้น้องน้ำคิด อุ้ยเร็ว นี่มันเป็นการผสานพลังร่วมมือกัน เอ้ายังไม่เจอ โอ้ขออภัยครับลูกค้า ต้องซื้อชั้นตู้น้ำเพื่อ โอ้ย ตู้น้ำ ตู้ ผมเอาตู้นี้อีกอันเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการใช้งานในอนาคต นี่ ประเด็นคือมันเท่าไหร่ มันหกร้อย โอ้ น้องน้ำจ๋า มันหกร้อยนะจ๊ะ น้องน้ำหาทุนให้พี่หน่อยนะ ไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วยน้องน้ำ จะได้ ได้เงินเร็วๆ โอ้โห คุณลูกค้า คุณลูกค้าครับ ขออภัยจริงๆครับ เอ้ย เราเพิ่มราคาแล้วใช่ไหม โอเค อันนี้คือ โคลาแพ็ค อะไรอะ ดีเคปเหรอ อ่านถูกปะ โซดาแพ็ค โซดาแพ็ค ซออู ซอเป็นตับ นมเหมือนนมจะหมดนะ นมเหมือนนมจะหมดนะ เรา เราสั่งนมมาได้ยัง เอานมด้วย นม นม ลูกเกิดทั้งสองอันก็อันตราย โซดา bottle โคลา bottle sugar free soda bottle premium soda นี่ขาดหมดเลย ไม่ช่วยดิไม่ช่วยนะ นี่นี่เร็วเร็วบอกเลยว่าเร็ว เร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เติมเลยแล้วกัน น้ำคิดแล้วเราก็เติมนะครับนี่ combo ขวางทางไว้เนี่ยจะได้รู้ว่าต้องเอาไปทิ้ง โอ้ขออภัยจริงครับลูกค้า บ่นยับยับไม่เจอไม่เจอ น้ำมาน้ำเติมเติม เวลเลียนเวลเลียน ไม่นี่นี่นี่ละ น้ำจ่าที่พี่ช่วย อุ้ย แต่น้องน้ำก็หยิบไปอยู่นะเดี๋ยวไปดูถูก หกร้อยแล้วหกร้อยแล้ว ซื้อเลยซื้อเลยไม่คิดมาก นี่ค่าไฟเพิ่มแน่นอน เป็นก่อนนะยัดเลงเดี๋ยวมันไม่ เดี๋ยวมันไม่สวยนี่ ทีนี้ อ๋อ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  <coughs> ติดฮะติด ติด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  เช้าสดใส เที่ยงแล้วน้องน้ำเป็นยังไงลูกค้าเยอะไหมจ๊ะน้องน้ำโอ้เงินเด้งเงินเด้งอะ น้องน้ำไหวไหมจ๊ะ เอ้า มีบางอย่างหมด โยเกิร์ตอ้าโยเกิร์ตหมดเอาเอาเอามา เจ็ดร้อยพอไหมเนี่ยถ้าเราซื้อมันเงินจะติดลบเนี่ย เดี๋ยว ผมกดอะไรผิดวะ อันนี้คือซื้อสองเท่าเหรอ มันคือปุ่มอะไร อย่าบอกนะว่าซื้อทั้งหน้า น่าจะใช่ผมว่าใช่ปุ่มนี้น่าจะแบบซื้อทั้งหน้าผมไหมครับ อ่าใช่ฮะเอาลบลบ เออใช่ฮะซื้อทั้งหน้าแน่เลยมันแบบบวกมาประมาณ เท่าไหร่ห้าร้อยเมื่อกี้ เงินเด้งเงินเด้ง โอ้โอ้ โอ้ผมขอโทษครับผมขอโทษโอ้ complain เอ้ยอันนี้ก็จะหมด อ่าซื้ออันที่ไม่มาก่อนก็ไม่ได้เพราะว่าเรากดไปหมดแล้วอะ โอ้นี่เงินหายเงินหายเงินหด เงินหดนะเนี่ยจริงๆเงินหดน้องน้ำจ๋าพี่ขอโทษที่ทำให้ ทำให้ลูกค้าเราซื้อของน้อยลงว่าของไม่มาส่งเพราะเราไม่มีตังค์ไปซื้อของ ประเด็นคือถึงเราจะซื้อมาทั้งหมดแต่เราก็ต้องใช้เวลาในการเอามาวางเรียงอีกกับน้องน้ำ น้องน้ำ อันนี้ก็หมดเอ่ออะไรนะ มิ้นท์เฉยๆก็หมดเอ่อมิ้นท์มิ้นท์หมด วานิลาโยเกิร์ตก็หมด เราหาเงินยังไงดี เดี๋ยวนะ โอ้ ของใหม่ก็มา Move faster อันนี้เราเราก็ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวนะ อ๋อ เพิ่ม เพิ่มจำนวน เพิ่มจำนวนคนในแต่ละวันมาก เพิ่มจำนวนลูกค้าในแต่ละวันมากขึ้น อุ้ยอยากได้อันนี้ เออเหมือนแบบจะทำให้น้องน้ำของเราเนี่ยฮะ แบบว่าหยิบของเร็วขึ้น มี มี point เอาไว้อัพแล้วฮะ แต่ผมก็ยังไม่อยากอัพของเพิ่มอ่ะ เพราะว่าของเก่าเราก็ยังเอาไม่ครบเลย Soda drink เดี๋ยวนะมันสามารถอัพข้ามได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีตามเงื่อนไขกันหรือเปล่า ต้องตามเส้นเหรอฮะ โอ้ลูกค้าเราได้อุ้ยเมื่อก่อน เมื่อก่อนมี มี employee ได้แค่สามคนเองเดี๋ยวนี้ เท่าไหร่ ตาม น่าจะตามนี้แหละครับ อ๋อหกสองสิบสอง สองคนนี่เยอะมากเลยนะ แบบเรานับหยิบเงินหยิบบัตรเครดิตปุ๊บ จ่ายทันทีเลย ทอนทันทีเลยอ่ะ โคตรสุดยอด ใกล้แล้ว ใกล้ถึงจุดหมายแล้วน้องน้ำ พี่ไป พี่กดแล้ว พี่รอกดแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ของ drop ของ drop พี่ไปเติม พี่ไปเติม ให้ไว ให้ไว โอ้โห ของหมด อ้า ของหมด ลูกค้าจะได้ซื้อไม่ซื้อก็อยู่ที่เราแล้ว อยู่ที่ตัวผมนี่แหละ อย่าเติมเข้าไป ใช่ใช่จริงด้วย เติมก่อน เติมอันที่หมดก่อน โซดา bottle โซดา bottle อันนี้ต้องต้องแช่ต้องต้องใช้ต้องใช้ เอาเอาปืนเอาปืนมาด้วยเอาปืนมาราคามาด้วย เอาเอากดดูดีอ๋อซื้อไปแล้ว เอาประมาณนี้แล้วโอเค เติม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 โอเคไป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  ยินทีก็เอออันนี้ใช่ป่ะเติมเติมจะหมดจะหมด ของดีของขายดีฮะของขายดี ไม่นะลูกค้าบ่นกันแน่เลยบ่นแน่เลยของไม่ครบใช่ไหมครับผมขอโทษโอ้โหโซดาก็ไม่ไหวแล้วดูโซดา กระป๋องโซดาไปเกือบหมดแล้ว อ๋อใช่ต้องใช้อันนี้ลืมไป เพิ่มเพิ่มเพิ่มเอาสักนี่แล้วกัน โอ้โหบวกมาหนึ่งดอลลาร์เลยนะมาหนึ่งดอลลาร์แล้วเนี่ย โอ้เราสั่งมาสองอันเลยนะ โอ้โหอันนี้ไวเลเรียนก็จะหมดเฮ้ยไม่ยังมีในคลังอยู่หรือเปล่าเราจะไม่ผิด เอ้าเราไม่ได้ซื้อพรีเมียมกับอันนี้มาเหรอพรีเมียม ว่าเราซื้อครบแล้ว เอ้าซื้อแต่ไม่ได้ไปเติมเอ้าอะไรวะ มันเนียนกับฉากหรือเปล่า เอาสี่แล้วกันอืม ก็ว่าอยู่ผมซื้อแล้วนะ โซดาในน้ำตาล วางก่อนปรับราคาก่อน อ่ะ เติมมาเติมเติมเติม โอเคครับผม อุ้ยแต่เงินอุ้ยเงินเงินพุ่งนะเงินพุ่งนะพอมีของแล้วเงินพุ่งนะ เอ่อโซพรีเมียมโซดาอะไรพวกนี้ เอาเอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน โคลาหงโคลาแพ็กก่อนไหม วันนี้เอาสองเลยมา หนึ่ง อุ้ยพันเพิ่งเพิ่งดูราคา <laughs> เป็นพัน เอาเอาที่ไหวก่อนแล้วกันเอาลบลบลบ ที่ไหวก่อนจ้าที่ไหวก่อนจ้า หึเขาบ่นอะไรเมื่อกี้ไม่ทันได้อ่าน เติมครับ โอ้โห โล่งเลยโล่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอันที่มีอยู่แล้วค่อยเติมเอาที่ไม่มีก่อน นี่อ่า สี่ทุ่มครึ่งแล้วอ้าวลูกค้าหมด เอาไปเรื่อยมาสอง โอเคครับที่เหลือสต็อกครับผม นมก็เติม เติมไป เติมมาเติมให้เต็มเลยอ๋อเต็มแค่นี้ พาต้านี่ โอ้โหหมดพอดีผมคิดว่าไอ้ของที่เป็น อะไรนะไอเทมใหม่ๆเอ่อสินค้าใหม่ๆผมคิดว่าเดี๋ยวค่อย โอ้โหมีสองแต้มเลยเดี๋ยวค่อยอัปเกรดแล้วก็ซื้อมาทีเดียวฮะแต่เราหาลองหาตังค์ดูก่อนผมคิดว่ามีของแค่นี้ก็น่าจะหาตังค์ได้พอนะครับ มันต้องมันไม่ใช่แค่ของพอนะครับมันต้องมีทั้งชั้นทั้งตู้แช่ทั้งตู้เย็นแช่อะไรอย่างเงี้ยให้ครบอะ ตู้ไอติม ตู้อะไรเนี่ยให้ครบครับ ถึงจะแบบ กิจการมันจะดำเนินได้สะดวกมันจะไม่ต้องมาเติมบ่อย ไม่สิเราต้องมีคนช่วยเติม แม่ต้องมี ผู้ช่วย เดี๋ยวกดก็เติมไป เต็มพอดีเลยเราดูสินค้าก่อนว่าไหนน่าเป็นห่วง ทำไมนี่เยอะจังเออ ไม่น่าเป็นห่วงเอามาเอามาก่อนแล้วกัน ต้ามีสต็อกอยู่น้ำ น้ำก็น่าเป็นห่วงมา ชูก้าก็น่าเป็นห่วงเออโอเคโอเคเลยโอเค โซดาล่ะ ทุกแพ็คอะ แต่เราต้องมีเงิน โอเคมาเนี่ยครับพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าไหนเฮ้ย สั่งไว้เลยแล้วกัน แต่เรายังไม่ซื้อครับ ไปซื้อพรุ่งนี้ แปดร้อยอ่ะพระเจ้า พระเจ้าจอร์จมันเยอะมาก เติมก่อนนะเติมมันเก่ากัน โอ้นี่จะโอเค น้ำตาลเครื่องเทศ น้ำ water โอ้แต่ชีสตู้ใหญ่นี่ใส่ได้ชีสได้เยอะมากถ้าเกิดใส่เต็มตู้แบบว่าใส่ได้โคตรเยอะ เลเวลเราเลยก็เลเวลเจ็ดแล้วโอเคครับสำหรับวันที่สี่ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปกันเลยฮะ ปิดร้านได้ วันที่สี่เป็นยังไงบ้างวู้ day balance เหลือร้อยห้าสิบสี่ก็ลงทุนก็ซื้อตู้แช่อะไรมา วันนี้ได้เงิน income มาสองพันนะ ได้เงินมาสองพัน ไม่เจอสินค้าไปสิบเอ็ดคน คนบ่นว่าแพงเกินหนึ่งคน ไม่มีบ่นเวลาเลยฮะ มีลูกค้าร้อยเลยเหรอร้อยสิบคนโอ้ลูกค้าเยอะนะฮะเนี่ย โอ้เธอคอร์ดเกินแล้วครับหกร้อย employee โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ